ก็วันนี้จะมา โชว์เทคนิคนะครับ ไม่ใช่โชว์ครับ เรียกว่าเป็นการสอนเทคนิคในการ ต่อเครื่อง PS3 ต่อเครื่อง PS3 ครับ โดยที่ว่า ต่อผ่านออกจอคอมนะครับ อันนี้จอคอม อุปกรณ์นะครับก็นี่เลย ลำโพงเซเว่นครับซื้อมา แล้วก็นี่เป็นสายมัน นี่เป็นสายมันครับ ก็จะมีเนี่ย เป็นช่องเอาไว้เสียบตรงนี้ครับเอาเพื่อไว้ชาร์จแบต เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าไว้ทำอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นซื้อจากร้านไฟฟ้าครับจะเป็น ตัวแปลงหัวครับ AV มาสู่ไอเนี่ยลำโพงเนี่ย จะเป็นตัวเมียครับ ตัวเมียทั้งสามตูดเลย ตัวเมียหมดเลย แล้วก็ สาย AV นะครับ สามารถใช้ได้ของ P1 P2 และ P3 เลยครับ สาย AV บ้านๆเลย อันนี้เป็นสาย HDMI นะครับ ก็ อีกฝั่งนี้เป็น HD ช่อง HDMI เหมือนกันครับ แต่ว่าผม ถ่ายเลยแล้วกันครับ แต่ว่าไม่สามารถถอดมาได้ครับ เพราะว่า ผมซื้อจอคอมมา มันถูกแล้วมันพังง่าย ผมเลยไม่สามารถถอดได้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเนี่ย HDMI แล้วนี่เป็น ตัวต่อไป AVG หรือ DVI ก็ได้นะครับ ก็มาทำการกันเลยครับ ก็ขอเสียบปลั๊กกันแป๊บนึง อ่ะ เปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องมาเลย เสียบ HDMI ก่อนครับ เสียบไปก่อน แล้วต่อไปก็ เสียบ AV ตามนะครับ ไม่แปลงก่อนแล้วกันได้สะดวก นี่นะครับ ก็มี3สี ไอ้2ตูดนี้ก็มาเสียบเลยครับ ไม่ใช่นะ จะเป็นขาว กับเหลือง หรือไม่ก็แดงแหละผมจำไม่ได้เสียบไปเถอะลืม อันนี้เป็นของเซเว่นนะครับ ก็เสียบมันจะเสียบได้รูนี้พอดี เนี่ย จะมาเป็นอย่างนี้ จะได้ละ อันนี้เสียบต่อลำโพงครับ เสียบเลย อันนี้ถ้าถามว่าทำไมต้องมีพอร์ต USB ด้วย เอาไว้ชาร์จแบตนั่นเองครับ เพราะซื้อจากเซเว่นมันต้องชาร์จแบต ไปเสียบสาย AV นะครับ ไปเลย ปึ๊บไปแล้วเรียบร้อย ลำโพงนี่เปิดเลยครับ มันเป็นเงี้ย
คู่เป็นมิตรแท้ของคนช้างแดงมิตรแท้ของยอดนักสู้
เป็นวิทยุนะต้องกดนี่ก่อนตัว M ก่อน
ยอดนักสู้
จะขึ้นว่าลายครับ ก็คือการเชื่อมสายไปนั่นเอง แล้วก็มาวางลำโพงไว้ แล้วก็มาดูที่ PS3 ก่อนครับ จอ PS3 มานี่ ทางนี้ ก็ทำให้ดูครับ เปิดจอก่อนแป๊บนึง ก็ดูตามจอเลยครับ ก็เลื่อนไป ขั้นแรกก็ไปที่ Display Setting ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะไปปรับ ให้สาย HDMI เนี่ยมันไปที่ หน้าจอครับออกจอนั่นเอง ก็ไปดู Output ครับก็ไปเลย Setting ไป มันก็จะเลือกครับ HDMI Component ก็เป็นพวกสาย Component นี่เองก็ บ้านผมไม่มีสายนี้ อันนี้ก็เป็นพวก AV นะครับ อันนี้ก็ AV เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน ก็ไป HDMI ครับก็กด O ไปมันก็กดขวาก็ได้ ต่อมาก็ custom ก่อนนะครับ ก็ไปกันเลย ตรงนี้ครับถ้ามาตอนแรกมันจะมีแค่ 576 นะครับ ก็คือ มันจะสามารถ ใช้ได้แต่มันจะเป็นภาพ AV นั่นเองครับ เราต้องมาติ๊กทั้ง 3 ตัวนี้ก่อน แต่ว่าถ้าในกรณีที่แบบว่าคุณอาจจะถามมาว่าอ้าวทำไมบ้านผมมันติ๊กตัวนี้หมดแล้วมันขึ้นแต่ไอ้576ก็สันนิษฐานได้ว่าพอร์ต HDMI อาจจะพังได้นะครับ ก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไป แล้วกดไปขวาก็จะประมาณนี้ อ้าว แล้วพอกด O มามันก็จะถามเลย Set Audio Output Setting ก็คือ มันจะถามแล้วว่า คุณจะต้องการให้เสียงออกจากทางไหน หรือว่าจะจบการ สิ้นสุดแค่นี้ เราก็เลือกเลยครับ กด O ไปเลย น่จะถามละ HDMI ถ้าในกรณี HDMI จะหมายถึงจอทีวีที่เป็นพวก LED ที่มีลำโพงตรงเนี้ย ตรงนี้นะ พวกจอคอมนี่ไม่มีลำโพงแล้ว จอคอมบ้านๆเนี่ย อย่างนี้แล้วก็มาเลือก AV นะครับ ก็จะสามารถออกลำโพงที่ผมได้ต่อไว้ได้ นั่นเองมาละ ก็ลองมาฟังดูเสียงครับ แล้วเข้า YouTube กัน ลำโพง เพิ่มเสียงนิดนึง เนี่ยลำโพงก็จะสามารถเสียงจะออกได้นะครับ สักครู่ เอาแล้วกัน ช่างมัน มันบังคับให้ผมเข้า PSN นะครับ เดี๋ยวผมเข้าก่อน ไม่เข้าแล้วกัน ก็ลองเสียงแค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ เสียงหน่อย ครับก็เสียงออกแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ อยากจะหาลำโพง ไว้ทำอะไรสักอย่าง แบบว่าบางคนแบบงบน้อยครับซื้อ PS3 มาแล้วแบบ เฮ้ย ต่อจอคอมได้ไหมพี่อะไรอย่างนี้แบบ เราก็ทำวิดีโอไว้เลยครับเพื่อว่าคนที่มาถามเรานั้นจะได้ไม่ต้อง มาถามเราอีกก็จบการ รีวิวเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ